ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่งเป็นการศึกษาระบบลงดินนะครับของอ่าเขาเรียกว่า ระบบจำหน่ายนะครับไฟฟ้าในเขตจังหวัดบุรีรัมย์นะครับโดยโดยทั่วทั่วไปเรามีสองระบบลงดินด้วยกันก็คือ อ่า grounding ก็คือระบบที่มี ground กับ non ground นะครับเพราะฉะนั้น non ground มันก็จะไม่มี อาร์ ซี บี โอ มันแค่ circuit breaker แต่ตัวนี้มันจะมี อาร์ ซี บี โอ นะเป็นอ่าเป็น circuit breaker ที่กันรั่วนะครับกันดูดนะครับวันนี้เราให้นักศึกษาทำการเปรียบเทียบ สองระบบให้ดูครับเชิญ present ครับนักศึกษาครับ อันนี้เป็นนักศึกษา
ก็จะเป็นการ เอ่อทดสอบของการมีกาวก่อนนะคะ โดยที่เราจะต่อไฟเข้าตู้คอน sumer ค่ะ
โอเค อันนี้ ground หรือ non ground ครับเนี่ย มี ground โอเค โอเค อ่า โอเค ถ้ามี ground ปั๊บเนี่ยปรากฏว่าถ้ามี อ่าตัวต้นอ่าคนลงดินปั๊บเนี่ยมันก็จะทำการทริปใช่ไหมครับครับโอเคอ่าทีนี้ระบบ non ground ไม่มี ground
แล้วนะคะ ค่ะได้ค่ะ
โอเค ก็คือผ่านเบรกเกอร์ธรรมดาทั่วๆไปใช่ไหมครับไม่มี อาร์ ซี บี โอ นะครับนี่คือระบบที่ ที่ไม่มี non ground โอเค ตอนนี้ก็สมมุติเหตุการณ์นะครับว่าสมมติมีเด็กนะครับไปจับที่ปลั๊กหรือไปแหย่ที่ปลั๊กเลยครับ ในระบบที่ไม่มี ground จะเกิดอะไรขึ้นมาครับเราจะดูว่าเบรกเกอร์จะทริปไหมไอตัว circuit breaker ตัวนี้นะครับ อ่า on เบรกเกอร์มานะครับ โอเค โอเคอ่า อ่าดูสิครับว่า ปุ๊บอ่าปรากฏว่า circuit breaker ไม่ทริปนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญคือว่าทำไมปัจจุบันนี้เราก็ต้องมี grounding คือระบบลงดินนะให้กับไฟฟ้าเพราะว่ามันป้องกันในเรื่องของความปลอดภัยต่อชีวิตครับ ครับวันนี้ก็ จะฝากอะไรครับเกี่ยวกับระบบนี้ครับผม
ก็อยากฝากถึงความปลอดภัยของทุกๆบ้านครัวเรือนนะคะควรเปลี่ยนให้มีระบบกราวมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้ความปลอดภัยมากขึ้นค่ะแต่ถ้าเราไม่มีระบบกราวนะคะ อาจจะทำให้ไฟดูดหรือไฟรั่วอาจถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับนี่คือโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่ผมเป็นที่ปรึกษาครับสวัสดีครับผม